เมื่อวันที่ 6 มิถุนายนที่ผ่านมา นายภาคภูมิ อินทรสุวรรณ ปลัดจังหวัดภูเก็ต เป็นประธานในพิธีเปิดงาน ฉลองวันสิ่งแวดล้อมโลกจังหวัดภูเก็ต ปี 2559 ณ โรงเรียนอบจ.บ้านนาบอน ตำบลวิชิต อำเภอเมือง จังหวัดภูเก็ต โดยนางวาสนาศรีวิไล ผู้อำนวยการกองช่างองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต กล่าวรายงานความเป็นมาของการจัดงาน หัวหน้าส่วนราชการและเจ้าหน้าที่อบจ.ภูเก็ต ตลอดคณะครูอาจารย์ แขกผู้มีเกียรติจากหน่วยงานต่างๆ ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วม โดยวันที่ 5 มิถุนายนของทุกปีเป็นวันสิ่งแวดล้อมโลก เพื่อระลึกถึงจุดเริ่มต้นของความร่วมมือระหว่างชาติทั่วโลก ด้านสิ่งแวดล้อม และในปีนี้โครงการสิ่งแวดล้อมแห่งสหประชาชาติ ได้กำหนดคำขวัญวันสิ่งแวดล้อมโลกว่า Go Wild for Life : ZERO TOLERANCE for ILLEGAL WILDLIFE Trade หยุดซื้อ หยุดขาย หยุดฆ่า แก้ปัญหาสัตว์ป่าสูญพันธุ์ รวมทั้งเพื่อสร้างกระแสสังคมให้เกิดการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมการกินเนื้อสัตว์ป่า หรือการใช้สิ่งของที่มาจากสัตว์ป่า สำหรับจังหวัดภูเก็ต องค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต ร่วมกับสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดภูเก็ต สำนักงานสิ่งแวดล้อมภาคที่ 15 หน่วยงานภาครัฐ สถานศึกษาในจังหวัดภูเก็ต องค์กรเอกชน และเครือข่ายอาสาสมัครพิทักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหมู่บ้านจังหวัดภูเก็ต กำหนดจัดงานฉลองวันสิ่งแวดล้อมโลกประจำปี 2559 ขึ้น ระหว่างวันที่ 5-6 มิถุนายน ปี 2559 ณ โรงเรียนอบจ.บ้านนาบอน ตำบลวิชิต อำเภอเมือง จังหวัดภูเก็ต
หยุดซื้อ หยุดขาย หยุดฆ่า แก้ปัญหาสัตว์ป่าสูญพันธุ์ รวมทั้งเพื่อสร้างกระแสสังคมให้เกิดการเปลี่ยนพฤติกรรมการกินเนื้อสัตว์ป่า หรือการใช้สิ่งของที่มาจากสัตว์ป่า สำหรับจังหวัดภูเก็ต องค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต ร่วมกับสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดภูเก็ต สำนักงานสิ่งแวดล้อมภาคที่ 15 ภูเก็ต หน่วยงานภาครัฐ สถานศึกษาในจังหวัดภูเก็ต องค์กรเอกชน และเครือข่ายอาสาสมัครพิทักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหมู่บ้าน จังหวัดภูเก็ต กำหนดจัดงานฉลองวันสิ่งแวดล้อมโลกประจำปี 2559 ขึ้น ระหว่างวันที่ 5-6 มิถุนายน 2559 ณ โรงเรียนอบจ.บ้านนาบอน ตำบลวิชิต อำเภอเมือง จังหวัดภูเก็ต